ต้อนรับเช้าวันปีใหม่ กระต่ายมงคล ปี 2566 เทศบาลตำบลพนา ขอเชิญชวนพ่อค้าประชาชน กลุ่มองค์กรชุมชน ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ เอกชน และพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญตักบาตรต้อนรับปีใหม่ ในวันอาทิตย์ที่ 1 มกราคม 2566 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอพนา ภายในงานมีการบรรเลงเพลงโปงลางตลอดงาน โดยวงโปงลางฮักศิลป์ถิ่นพนา โรงเรียนเทศบาลพนาสามัคคีวิทยา และชมการแสดงนิทรรศการผลงานของเทศบาลตำบลพนา ในปีงบประมาณ 2565 ที่ผ่านมา ที่กำลังดำเนินการ และแผนงานที่จะทำต่อไป การแสดงทักษะวิชาการของนักเรียนในสถานศึกษา สังกัดเทศบาลตำบลพนา มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ผู้สูงอายุเทศบาลตำบลพนา และมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ประจำเดือนมกราคม 2566 ค่ะ